สวัสดีค่ะ ร้านอาหาร Baanpai อยู่ตรงข้ามวัดสันถนนคนเดินปายนะคะ ร้านอาหารนี้กว้างขวางค่ะ เป็นแบบแนวไทยๆนะคะ แต่ว่าเสิร์ฟทั้งอาหารไทย อาหารจีนฝรั่งมีหมดเลยนะคะ เมนูหลากหลายมาก ร้านประดับประดาไปด้วยโคมไฟนะคะ หลากหลายสีสัน ที่นั่งกว้างขวางโปร่งโล่งสบายมากเลยค่ะ เลือกที่นั่งได้ตามสบายเลย วันนี้นะคะ มากินอาหารเที่ยงค่ะ มื้อเที่ยงวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสั่งอะไรไปบ้าง รอบๆร้านนะคะ มีน้องปลาค่ะ ปลาคราฟนั่นเองนะคะ สีสันสวยงามแบบว่ายไปมาในอ่างน้ำค่ะ มาค่ะ เมนูที่หนึ่งของเรานะคะ เฟรนช์ฟรายส์ของกินเล่นไปก่อนนะคะ กินเล่นเพลินๆระหว่างรอกับข้าวมื้อหลักค่ะ น่ากินใช่ไหมล่ะคะ กลิ่นหอมๆ เที่ยงๆแบบนี้นะคะ อากาศร้อน พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับส้มตำค่ะ ตำปูปลาร้า รสชาติถือว่ากำลังใช้ได้นะคะ ไม่ได้จัดจ้าน กำลังอร่อยเลยค่ะ ออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ แล้วก็มี padthai หมูนะคะ น่ากินมากค่ะ กลิ่นหอมมาก แล้วก็ได้เยอะมากๆ จานใหญ่มากเลย ข้าวผัดไก่นะคะ ข้าวผัดไก่แล้วก็ไข่ดาวก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะ เหมือนจะกินไม่หมดนะคะ ทั้ง 4 เมนูนะคะ กินกัน 2 คน แต่เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าความอร่อยจะทำให้เรากินหมดหรือเปล่า นี่ก็คือหน้าตาอาหารของทั้งหมดเลยนะคะ ที่สั่งวันนี้ มาค่ะ เดี๋ยวเราก็มากินข้าวกันก่อนนะคะ ส้มตำแซ่บๆค่ะ กินเข้าไปรสชาติมันจัดจ้านมากนะคะ อ๋อ แล้วก็ร้านนี้นะคะ เขาก็ติดป้ายว่าร้านนี้ปลอดกัญชานะคะ เด็กแล้วก็สตรีมีครรภ์เนี่ยสามารถสั่งอาหารที่นี่แล้วก็ทานได้แบบปลอดภัยนะคะ สำหรับคนที่แพ้กัญชาเนาะ เพราะว่าถึงแม้ว่ากัญชาจะเป็นแบบให้เปิดขายหรือว่าเสพได้เสรีในไทยใช่ไหมคะ แต่บางคนเขาก็แพ้หรือว่าไม่ได้นิยมสำหรับทุกคนใช่ไหมคะ ร้านนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะสำหรับคนที่มาเที่ยวปายนะคะ เนี่ยค่ะ กินไปเพลินๆนะคะ ส้มตำ padthai ข้าวผัด เฟรนช์ฟรายนะคะ อร่อยมากค่ะ ตักเข้าไปนะกินไปค่ะ แล้วก็วันนี้โชคดีนะคะที่ ไม่ใช่เป็นวันหยุดใช่ไหมคะ คนก็เลยไม่ได้เยอะแบบที่คิดค่ะ ไม่ต้องรออาหารนาน ได้อาหารแบบเร็วมากนะคะ พนักงานก็ใจดีค่ะ บริการดีนะคะ ใครที่มา Pai เนาะ แล้วก็คิดไม่ออกว่าจะกินอะไรที่ไหนดี ร้านอาหาร Pai ก็ น่าสนใจนะคะ เพื่อนๆ ถ้าได้มีโอกาสก็มาลองแวะ ชิมดูเนาะ อันนี้ก็ตามความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เท่าที่มาชิมแล้วก็ถือว่าอร่อยดีนะคะ ราคาก็กำลังดีเลยถือว่า อยู่ในเขตเมืองนักท่องเที่ยวอย่างนี้ แต่ราคาสมเหตุสมผลเนาะ ทั้งหมด 4 เมนูน้ำเปล่าเล็ก 1 ขวดประมาณ 300 บาทนะคะ เนี่ย กินไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดเนาะ กินเพลินจ้า กินไปคุยไปจ้า อร่อยค่ะ แซ่บไม่ไหว ส้มตำของร้านนี้นะคะ อร่อย แล้วเขาก็แยกถั่วมาให้ด้วยเนาะ นี่คือ ความชอบส่วนตัว บางคนก็ไม่ได้ชอบที่จะใส่ถั่วใช่ไหมคะ เหมือน padthai เขาก็จะแยกถั่ว เอาถั่วมาไว้ข้างๆให้บาง ไม่ได้แบบผสมให้เราเนาะ คนชอบถั่วก็ตักผสมไป คนไม่ชอบก็ไม่ต้องแตะมัน ค่ะ ตอนนี้ padthai นะคะ หมดไปแล้วนะจ๊ะ ส้มตำค่ะ กำลังจะหมดตามไปเหมือนกันนะคะ กินไปเพลินไปค่ะ อุ้ยอร่อย สั่งมา 2-3 เมนูทีแรกก็กะว่าเห็นจานใหญ่ๆจะกินไม่หมดนะคะ กินเรียบค่ะ ไม่เหลือนะคะ อร่อยนะคะ แล้วก็วิดีโอนะคะสำหรับใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยววิดีโอถัดๆไปนะคะ มาดูกันว่าคลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวหรือพาไปแนะนำหรือพาไปทำอะไรที่ไหนนะคะ ค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ